สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการเรื่องนี้มีจริงโดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาอีกครั้งนะครับ สำหรับ EP นี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับครูบากฤษดามาเล่าให้ท่านฟังกันต่อครับ ครูบากฤษดาหรือพระครูสุเมธธรรมวัฒน์พระโพธิสัตว์ที่มีบารมีมากตั้งแต่อายุอย่างน้อยพระอาจารย์รูปหนึ่งของผม ตอนที่ผมกราบท่านใหม่ๆลูกศิษย์ลูกหาและกิจนิมนต์ของท่านยังไม่มากมายเท่ากับทุกวันนี้ครับ ผมมักจะขึ้นไปกราบท่านที่วัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนอยู่บ่อยๆ และมีอยู่วันหนึ่งเมื่อผมกลับมาบ้านที่กรุงเทพ ผมก็ได้เปิดซีรีส์หนังจีนดูเรื่องมังกรหยก ดูไปสักพักครูบากฤษดาก็ได้โทรเข้ามาหาผมและบอกผมว่าพี่พี่มังกรหยกนี่มันสนุกดีนะ ผมก็หัวเราะแล้วก็ถามท่านว่าท่านมาดูกับผมด้วยเหรอครับ ท่านก็หัวเราะแล้วก็วางสายไป ด้วยความที่ผมชอบทดสอบหาความจริงก่อนที่จะนับถือครูบาอาจารย์ท่านใดอย่างสนิทใจผมก็เลยลองเปลี่ยนหนังเป็นเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร สักพักหนึ่งครูบาท่านก็โทรเข้ามาบอกผมว่าพี่พี่ ก้าวกระบี่ตกโกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะพี่แล้วท่านก็วางสายไปครับ ซึ่งเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรที่ผมดูเป็นตอนที่พระเอกกำลังฝึกก้าวกระบี่ตกโกอยู่พอดีเลยครับ ผมก็หัวเราะขำๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนึกในใจว่าท่านเก่งไม่เบาเลยนะครับเนี่ย แต่อยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่งทีนี้ผมก็เลยปิดทีวีแล้วก็เดินออกไปนอกห้องครับ สักพักหนึ่งครูบาท่านก็โทรมาบอกผมว่าพี่ใครไม่ดูก็อย่าดูแต่ให้เปิดทีวีทิ้งไว้เพราะว่ามีคนเขาอยากดูแล้วท่านก็วางสายไปครับ ผมหัวเราะอีกครั้งอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าครูบาท่านสุดยอดจริงๆเลยครับในความคิดของผมนะครับ เรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วผมก็เลยขึ้นมาเปิดซีรีส์เรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรต่อครับ ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับตอนที่ผมทำงานอยู่ช่อง 5 มีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าผมเรียกผมเข้าไปคุยงาน คุยไปคุยมาสักพักหนึ่งท่านก็เห็นล็อกเก็ตที่คอผม ท่านถามผมว่ายอดแขวนพระอะไรน่ะ ผมก็บอกว่าครูบากฤษดาครับและผมก็เล่าประวัติรวมถึงประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้รับจากครูบาให้หัวหน้าผมฟัง ระหว่างที่ผมกำลังเล่าเรื่องราวของครูบาอยู่นั้นครูบากฤษดาท่านก็โทรเข้ามาในมือถือผมแล้วก็บอกผมว่า พี่พี่พอแล้วพอแล้วนั่นมันหนังจักรวงๆแล้วแล้วท่านก็วางสายไปครับ ผมก็เล่าให้หัวหน้าผมฟังทันทีว่าเนี่ยครูบากฤษดาโทรมาเดี๋ยวนี้เองหัวหน้าผมทึ่งมากครับรีบถามที่อยู่ของครูบากฤษดาแล้วหลังจากนั้นหัวหน้าผมก็ขึ้นเครื่องบินไปกราบครูบากฤษดาแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเลยครับ ระหว่างที่ผมกราบครูบากฤษดาใหม่ๆท่านก็เมตตารับนิมนต์มาบ้านผมที่กรุงเทพนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งพอผมจอดรถท่านก็ลงรถแล้วจะเดินเข้าบ้านโดยมีคุณพ่อผมรอรับเตรียมนิมนต์ท่านเข้าบ้านอยู่ แต่เมื่อท่านลงรถ คุณพ่อก็ปล่อยให้ท่านเดินผ่านคุณพ่อผมไปที่ประตูเข้าบ้านเลยผมก็รีบถามคุณพ่อว่าทำไมคุณพ่อไม่นิมนต์ครูบาท่านเข้าบ้านล่ะครับ คุณพ่อบอกผมว่าใช่ที่ไหนล่ะนั่นพระแก่ๆครูบาอยู่ไหนยังไม่ลงรถเหรอ รอรับครูบาอยู่ ผมก็บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อดูใหม่สิครับที่เดินผ่านไปน่ะครูบากฤษดานะครับ คุณพ่อผมจึงรีบเดินตามไปดูครับ แล้วก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้นี้เห็นเป็นพระแก่จริงๆรับรองได้ ก็ทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในวันแรกที่ผมไปกราบครูบากับเพื่อนผมนะครับแล้วก็น้องตากล้อง ในวันนั้นผมนิมนต์ครูบาท่านเจิมรถให้เพื่อนผมซึ่งยังไม่ค่อยรู้จักพระเท่าไหร่จึงนั่งอยู่ไกลๆแล้วมองเข้ามาในรถเห็นครูบาเป็นพระแก่ๆมาเจิมรถ แล้วเพื่อนผมก็นึกในใจว่าคงเป็นแสงเงาตกกระทบ แต่พอวันรุ่งขึ้นผมได้พาเพื่อนผมไปกราบครูบาดวงดีวัดท่าจำปี และที่วัดของครูบาดวงดีก็มีรูปของครูบาศรีวิชัยติดอยู่ เพื่อนผมหยุดดูแล้วบอกผมว่า เมื่อวานนี้เห็นครูบากฤษดาตอนเจิมรถท่านแก่เหมือนพระในรูปนี้เลย ผมก็บอกว่ารู้ไหมว่าเนี่ยคือครูบาศรีวิชัย เพื่อนผมบอกว่าไม่รู้สิแต่เมื่อวานนี้ตอนที่ท่านเจิมรถอยู่ท่านหน้าตาแบบนี้เลย นี่คือเรื่องราวที่ผมเรียนท่านผู้ฟังว่าเหตุการณ์นี้สอดคล้องกันนะครับ กับการที่หลายๆคนเห็นครูบากฤษดาเป็นพระแก่ๆหรือไม่ก็เห็นเป็นครูบาศรีวิชัย ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ผมและเพื่อนไปกราบเยี่ยมหลวงปู่พิสดูวัดเทพทานทองที่จังหวัดระยอง เราก็ได้กราบเรียนหลวงปู่พิสดูว่า พวกเราเป็นลูกศิษย์ครูบากฤษดาครับ หลวงปู่พิสดูท่านบอกว่าครูบากฤษดาเป็นพระแก่นะไม่หนุ่ม ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ซึ่งท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าฟ้าฮ้องหรือฟ้าร้องเนี่ยหมายถึงชื่อเดิมของครูบาศรีวิชัยตามประวัติของท่านนั่นเองครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ กลับมาที่บ้านผมกันต่อนะครับและเมื่อครูบาท่านเข้าไปในบ้านผมแล้วคืนนั้นท่านก็จำวัดที่บ้านผม เช้าขึ้นมาท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าได้พบกับคุณยายของผมซึ่งบอกลักษณะรูปร่างชุดที่สวมใส่ได้อย่างถูกต้องทุกอย่าง ทั้งที่คุณยายของผมเสียชีวิตไปเมื่อปี 2534 ก่อนที่ครูบาจะมาบ้านผม10 กว่าปีแล้วครับ แล้วครูบาก็บอกผมว่าคุณยายเป็นคนในห้องพระและตอนนี้เป็นเทวดาไปแล้ว ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าตอนคุณยายของผมมีชีวิตอยู่ท่านชอบสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเป็นประจำเลยครับ และก่อนที่ครูบาท่านจะกลับ ผมก็ได้ขอความเมตตาท่านทำน้ำมนต์พรมบ้านและทุกคนในบ้านให้ ซึ่งท่านก็เมตตาครับ ผมก็เลยเตรียมขันน้ำมนต์ เตรียมน้ำ เตรียมเทียนทำน้ำมนต์และตอกพรมน้ำมนต์มา เมื่อครูบาท่านทำน้ำมนต์เสร็จ ท่านหยิบตอกพรมน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วพูดว่า พลังสมาบัติหลวงพ่อกัสสปะมุนีสุดยอด ท่านผู้ฟังทราบไหมครับทำไมท่านถึงพูดอย่างนั้น เพราะเมื่อประมาณปี 2531 ตอกพรมน้ำมนต์นี้หลวงพ่อกัสสปะมุนีท่านได้ใช้พรมน้ำมนต์ที่บ้านและทุกคนในบ้านของผมครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่าอะไรให้ครูบาท่านฟังเลยนะครับ ท่านทราบเองด้วยญาณหยั่งรู้ของท่านจริงๆครับ นอกจากนี้ยังมีอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้พาครูบาไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกัสสปะมุนีที่วัดปิปผลิวนารามจังหวัดระยอง ในครั้งนั้นเป็นการไปวัดปิปผลิวนารามเป็นครั้งแรกของครูบานะครับ เมื่อผมจอดรถครูบาท่านก็ทักขึ้นมาว่า มีเทวดาผู้หญิงมายืนรับท่าน ซึ่งเรื่องราวในวัดผมได้ยินมาจากหลวงพ่อกัสสปะมุนีหมดแล้ว และยังไม่ได้เล่าให้ครูบากฤษดาท่านฟัง แต่ท่านก็ทราบเองอีกแล้วครับ เทวดาผู้หญิงที่ครูบาท่านหมายถึง หลวงพ่อกัสสปะมุนีเคยบอกว่า คือเจ้าแม่จำปากสุนทรีที่อยู่ดูแลวัดนี้และช่วยหลวงพ่อกัสสปะมุนีสร้างวัดครับ หลังจากนั้นครูบาก็เดินนำผมไปที่กุฏิหลวงพ่อกัสสปะมุนี ทั้งๆที่ท่านไม่เคยมานะครับ พอไปถึงหน้าประตูกุฏิท่านก็หยิบทองคำเปลวและน้ำอบไทยที่ท่านเตรียมเอาไว้ขึ้นมาปิดที่ประตูกุฏิของหลวงพ่อ และใช้น้ำอบไทยพรม ผมก็กราบเรียนถามครูบาว่าท่านทำอะไรครับ ท่านบอกว่า ฉันมากราบหลวงพ่อกัสสปะมุนี ผมถามว่าแล้วท่านทราบได้ยังไงครับว่านี่คือกุฏิหลวงพ่อกัสสปะมุนี ท่านบอกว่าฉันเดินตามพลังสมาบัติมา กุฏินี้หินทุกก้อนในบริเวณวัดขลังมาก เพราะได้รับพลังสมาบัติของหลวงพ่อทั้งหมด ซึ่งตรงนั้นเป็นกุฏิของหลวงพ่อกัสสปะมุนีจริงๆนะครับ และหลวงพ่อกัสสปะท่านก็เคยพูดไว้ว่า หินทุกก้อนในวัดนี้ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาลูกนี้ได้รับพลังสมาบัติของหลวงพ่อทั้งหมดครับ หลังจากนั้นครูบาท่านก็เดินต่อไปจนถึงต้นตะแบกใหญ่ใจกลางวัด ท่านหยุดยืนพิจารณาที่ต้นตะแบกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วหันมาบอกผมว่า พี่เคยเห็นพญานาคตัวเท่าถนนไหม อยู่ใต้ต้นตะแบกนี่แหละ และที่นี่เป็นกองบัญชาการวัด ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่านี่คือคำพูดของหลวงพ่อกัสสปะมุนีอีกแล้วครับ หลวงพ่อกัสสปะมุนีท่านเคยเมตตาเล่าให้ฟังว่า ตรงต้นตะแบกนี้มีเทวดาชื่อท่านท้าวสุโรดม และพระมเหสีสององค์ ซึ่งจุดนี้เป็นกองบัญชาการวัดจริงๆครับ ผมกับครูบาอยู่ที่วัดกันสักพักหนึ่ง แล้วก็ลงไปกราบสรีระหลวงพ่อกัสสปะมุนี ซึ่งอยู่ในโลงมุกที่ศาลาหงยนต์ แล้วจึงลาหลวงพ่อกัสสปะมุนีกลับครับ จากเรื่องที่ผมเล่ามานี้ ผมยืนยันว่าเรื่องนี้มีจริงครับ และถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม เรื่องนี้มีจริง โดยกันตชาติ เกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สวัสดีครับ